ถึงนะครับเห็นไหมเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเยอะขนาดนั้นน่ะมันจับคนเดียวก็ใช่นะครับแต่คนร้ายคนนี้นะกระทำกับเด็กนะครับเออกระทำกับเด็กเขาถึงเอาเจ้าหน้าที่ไปกันเยอะแยะ นะครับ นะจึงได้นำเจ้าหน้าที่ไปกันเยอะแยะไปหมดอ่ะ นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเห็นไหมนะเออทำเกินเหตุมันก็ไม่เกินเหตุหรอกนะครับไม่เกินเหตุเพราะคนร้ายเนี่ยกับการกระทำของคนร้ายที่ทำต่อน้องที่ทำต่อน้องชมพู่นะครับเด็กอายุสามขวบเนี่ยนะครับเออในระดับผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตเขาเนี่ยนะเขามองว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันโหดร้ายมาก นะครับเออคนที่เขารู้เรื่องนี้นะครับรู้แบบลึกซึ้งนะนะครับมันต้องมีคนที่รู้ลึกซึ้งนะครับ นะครับเกี่ยวกับการที่นะครับไอ้คนร้ายคนนี้จำเลยคนนี้ได้กระทำต่อเด็กคนนี้นะครับ คนที่เขาอ่านแล้วนะครับเขาอ่านเขารู้เลยนะครับ นะครับมันต้องเป็นไปได้นะครับ นะครับแล้วหลักฐานมันก็มีนะครับ จะมีใครที่ไหนไปใส่ร้ายป้ายสีนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็มีนะครับแค่กลุ่ม YouTube หย่อมๆนะครับนิดเดียว นะครับ มันก็มีแค่ YouTube กลุ่มหย่อมนิดเดียวนะครับที่นะครับเข้าไปสงสารนั่นนะ นะนะอาศัยว่าสงสารไม่ใช่เรื่องเรานะครับเออเห็นไหมล่ะเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาไปนะครับเออเราก็อย่าไปยุ่งของเขาเขาจะฆ่าคนเดี๋ยวเวรกรรมมันก็ตามทันอะไรอย่างนี้นะครับเราอย่าไปไม่ไม่เราไปเงียบเลยนะมันก็ไม่ดีนะครับ นะเราต้องเอาคนร้ายเนี่ยออกมาประจานบ้างพอสมควรนะครับถามว่าประจานไหมมันก็ต้องประจานนะครับ เห็นไหมล่ะคนประเภทนี้จะเก็บมันไว้ทำไมนะครับเออเรามันเล่าถึงพฤติกรรมการกระทำของมันนะครับเออเล่าดูข้อสงสัยของมันในวันข้างหน้าเราอาจจะไปเห็นอย่างนี้นะครับเราก็คอยสังเกตแต่ละคนมันถ้ามันมายืนผิดที่ผิดเวลานี่อย่างเงี้ยเราคอยสังเกตนะครับเขาเรียกว่าฝึกสังเกต นะครับฝึกสังเกตเดี๋ยวนี้นะครับเห็นไหมมีสายสืบโซเชียลเต็มไปหมดอ่ะเห็นไหมล่ะ นะครับช่างสังเกตนะครับแต่อีไข่นุ้ยกับไอ้ฝั่งนู้นนะครับสังเกตแต่พ่อแต่แม่นะครับเออนะครับสังเกตแต่พ่อแต่แม่ละท้ายที่สุดลงไหนจำเลยนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับเพราะมันมองเหรียญด้านเดียวนะครับ ตำรวจเก่งมากแล้วลงมาปิดปากเงียบเลยนะครับเออใช่ครับนะนะครับเพราะมันมองเหรียญด้านเดียว นะครับ ถ้าเรามองเหรียญหลายๆด้านนี่นะครับเออมองเหรียญหลายๆด้านมองหลายๆภาพนะครับมองกระจกหกด้านต้องมองทุกมุมนะครับถ้ามองมุมแล้วนะครับเออทุกคนนะครับมันก็มีจุดน่าสงสัยเหมือนกันหมดแต่คนที่กระทำจริงๆนะครับมันมีอยู่เพียงหนึ่งนะครับนั่นก็คือจำเลย นะครับ นะครับเพราะตอนเช้าที่เขาห้ามพูดนะครับที่เขาห้ามนำสื่อไปเผยแพร่นั่นก็คือไปพบนะครับมีคนพบจำเลยอยู่ในบริเวณใกล้ๆบ้านน้องชมพู่ นั่นแหละ นะครับตอนแรกเขาสงสัยตั้งแปดคนเก้าคนสิบคนนะครับ นะครับผลสุดท้ายเหลือคนเดียวนะครับ เขาสงสัยทั้งหมดนะครับไม่เว้นแม้แต่พ่อแม่นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยไม่สงสัยพ่อแม่ตำเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเคยสงสัยพ่อแม่น้าแต่น้าตายน้าเสริมพวกเนี้ยนะครับสิบคนในละแวกนั้นนะครับในกลุ่มนี้นะครับสงสัยทุกคนไม่เว้นแม้แต่ตานะครับ เออแม่ยายก็ยังโดนนะครับ เห็นไหมเรื่องสงสัยนี่นะ นะครับท้ายที่สุดแล้วนะครับเห็นไหมแต่ตรงนั้นอ่ะเขามีเวลาของเขาไงนะครับเวลานั้นเขาอยู่ตรงนี้เวลานี้เขาอยู่ตรงนั้นนะครับแต่เวลาของจำเลยเขาบอกว่าลงเขามานะครับอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ไปรับพระ นะครับเขาให้การอย่างนี้ นะครับเอออาบน้ำแล้วก็ไปรับพระ นะครับแล้วนะครับแล้วทำไมนะครับมีใครนะครับไปยืนนะนะครับอยู่แถวแถวบริเวณใกล้อ่ะนะครับใกล้ๆกับบ้านน้องชมพู่เห็นไหมล่ะ ได้ยินมีเสียงเหมือนตีค้อนนะหลักปักวัวอยู่เนี่ยครับปุ๊กปุ๊กปักปักน่ะ นะครับเออนั่นแหละที่พ่อแบมเขาบอกอ่ะนะครับ นั่นแหละจำเลยก็วิ่งนะครับวิ่งผ่านเส้นนั้นนะก็เดินทางเส้นนั้นนะครับฉลับเข้าห้วยบุงเลยนะครับเห็นไหมล่ะนะครับจากบ้านน้องไปถึงห้วยบุงเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับ นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ เออนะครับถามว่านะครับมันรกทึบไหมไม่รกทึบนะครับ นะครับไม่รกทึบนะครับเออแต่จำเลยมันเนียนนะครับแต่เขาก็มีคนเห็นน่ะจะเนียนยังไงก็มีคนเห็น นะครับเออเหมือนกับอ่ะใบแบกเอาอะไรขี้วัวขี้ควายมาอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยเห็นไหมล่ะแล้วมีคนก็เดินตามเขานะก็ไปเหยียบขี้วัวขี้ควายนั่นแหละ นะครับเพราะชาวบ้านเขามันอดเล่ากันให้ฟังกันฟังไม่ได้ นะครับชาวบ้านมันทนไม่ได้ที่จะเล่าให้กันฟังนะครับ